สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นพริกไหม เห็นพริกแล้วแบบ อืม มันเปรี้ยวปากเนาะ อยากกินอะไรดีนะ อยากกิน ไส้กรอกอีสานไหม นี่จ้า พริกยั่วๆจ้า ดกมากนะคะต้นนี้ นะคะ ดกมาก เดี๋ยวเราไปหาซื้อไส้กรอกอีสานกันนะ นี่กินใต้ต้นพริกนี่ละจ้า มันเป็นแต่แซ่บแท้เนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ต้องบอกว่ากินยาลืมเขย่าขวดนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อาการกำเริบนิดนึงนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆ พอดีว่าต้นพริกนี่เห็นไหมนะคะ ต้นพริกหน้าบ้าน มันดกมากอ่ะ มันดกแบบนะ แล้วแบบเห็นแล้วนี่เห็นปะอืม เห็นแล้วอยากกินไส้กรอกอีสานนะคะ แล้วก็แบบเด็ดพริกกินสดๆนะ ก็เลยเอาซะหน่อย เอาซะหน่อย นี่ มา ชิมนะ ชิมนะ อืม แบบเปรี้ยวด้วย เนี่ย เด็ดป้าบเข้าไปนะคะ เห็นไหม อืม อืม อร่อย พริกก็ปลอดสารพิษใช่ไหม เนี่ย พริกกินยาก็มีนะ เนี่ย เนี่ย ต้นพริกหมดเลย ชื่นใจมากเพื่อนๆ อืม นี่คือพริกขี้หนูนะ แซ่บ มีคนถามว่า อาการเป็นยังไงเนี่ยเล่ามาสิ <laughs> อาการกำเริบ <laughs> มีคนมาตาม เจ้าของบ้านมาตาม อืม อยากให้เห็นจังเลย น่ะ หายไปเลยเลย นะ เราจะต้องกินอย่างนี้ดีไหม ถือไว้ด้วย <laughs> อืม นะ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น โอ้ยแซ่บ อืม อืม คนยาหมดทำอะไรก็ได้ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย <laughs> อร่อยมาก นี่ อืม ผักเต็มถาดเลย อยากจะบอกว่าเพื่อนๆ มันดกจนเลือกเด็ดไม่ถูก ได้ฟีลมาก สมกับที่แบบ ใฝ่หา เคยมี feel แบบว่า ไปซื้อ ขอพริกเขาเยอะๆอะ แล้วเขาให้มานิดเดียวไหม นี่คือ feel แบบ กินประชด ใครอยากได้ feel อย่างนี้ มาบ้านแม่โน้ต เดี๋ยวแม่โน้ตจัดให้ อร่อยมาก ขอเอานี้ลงก่อนนะ สามดอกทีเดียว อืม สะใจ จะบอกว่า ไส้กรอกอีสาน กินกับต้นหอมอร่อยมากนะ ขิง อร่อย นะ เห็นไหม พริกทั้งนั้นเลย ผักชีจ้ะ มีผักอะไรก็ กินกินไป กินทุกอย่าง เนี่ยมันต้องกินอย่างนี้ ถูกไหม <laughs> แต่ก็เข้าใจนะไปขอพริกเขาเยอะเดี๋ยวเขาก็ขาดทุนเนาะ <laughs> กลับมากินที่บ้านสบายใจสุด อืม อร่อยแซ่บหลาย เอาละ อิ่ม สำหรับ วันนี้นะคะ ฟิล <laughs> บ้าๆม่วนๆแบบนี้นะคะ ต้นพริก ดกๆอย่างนี้นะจ๊ะ กับเมนู ไส้กรอกใต้ต้นพริกนะคะ แล้วอย่าลืม ติดตามคลิปต่อไปของแม่โน้ตนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญนะคะไม่ได้ขู่นะจ๊ะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โน้ตด้วยนะคะครอบครัวตัวเอ็น The N Family <laughs> นะคะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ